โรงเรียนวมินทร์วิทยาฮัวเหมิง เป็นโรงเรียนเอกชน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง อนุญาตให้ดำเนินการเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บนเนื้อที่ของมูลนิธิธรรมานุรักษ์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่แปดทับหนึ่งเก้า หมู่ที่ ห้า ถนนกาญจนวิถี ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดสอนในระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีอาคารเรียนถาวรสามหลัง มีหอประชุมอเนกประสงค์หนึ่งหลัง และอาคารประกอบอื่นๆ มีนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบสี่ คน แบ่งเป็นระดับชั้นก่อนประถมศึกษา สามร้อยสามสิบสอง คน ระดับชั้นประถมศึกษา สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน ระดับชั้นมัธยมศึกษา แปดสิบสอง คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด แปดสิบห้า คน บริหารงานโดย มูลนิธิฮัวเหมิงการศึกษา โดยมีคุณวิเชียรกิจวานิชเป็นผู้ก่อตั้ง ปัจจุบันมีคุณสมชัยจอมเกต เป็นประธานคณะกรรมการบริหาร คุณพัสพลจอมเกต เป็นผู้รับใบอนุญาต คุณสุนทร หวังพัฒนทน เป็นผู้จัดการ นายสาธรลิขชัย เป็นผู้อำนวยการ และนายสุชาติเหล่ากอ เป็นรองผู้อำนวยการ การศึกษาสร้างคนให้มีความซื่อสัตย์ มีคุณธรรม คือปรัชญาของโรงเรียน คำขวัญของโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นภาษา พัฒนาคุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสามภาษา กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันเทคโนโลยี มีความรับผิดชอบต่อสังคม บ่มเพาะศิลปะวัฒนธรรมไทยจีน ตัวบ่งชี้พื้นฐาน ทั้งระดับประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกายสมวัย
ทยาแหล่งศึกษา
ผู้เรียน
หัวเมืองพาให้กำเนิดเกิดศักดิ์ศรี
มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี
ร่วมแรงใจ
ผู้เรียนมีลักษณะพฤติกรรม
มิให้ใครมาย่ำยี
ที่สามารถแสดงออกตามขั้นพัฒนาการ
ทุกชีวีต่างยิ้มย่องผ่องอำไพ
ด้านร่างกายได้อย่างเหมาะสมกับวัย ผู้เรียน
วมิน
มีน้ำหนัก ส่วนสูงและสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์
วิทยาสง่าศรี จะกรรมเสริมความดีสุขสดใส
รวมทั้งรู้จักดูแลตนเอง ให้มีความปลอดภัย
เรื่องลือชาปัญญาเลิศเกิดวินัย
และผู้เรียน มีสุนทรียภาพ ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆเช่น
ร่วมใส่ใจให้วิชาแก่เยาวชน
โครงการส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต
สีขาวแดงแสงสดใสไกวสะบัด
ที่ดีของนักเรียน โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
สายลมจัด
โครงการส่งเสริมศิลปะดนตรีนาฏศิลป์
พัดความชั่วทั่วทุกหน
กิจกรรมกีฬาสีภายใน
ใช้วิชาพัฒนาปัญญาชน
กิจกรรมชุมนุม ตามกลุ่มสนใจ
ให้เลิศล้นคุณธรรมล้ำบว
ส่งผลให้ผู้เรียน มีพฤติกรรมที่ดี กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์
ร วมินวิทยาแหล่งศึกษา
มีสุขอนามัยที่ดี อีกทั้งยังได้รับรางวัลต่างๆมากมาย
ร่วมใจมาสร้างสัมพันธ์เป็นอนุสรณ์
เช่น รางวัลจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่
ทุกภาษาเราเก่งกล้าสถาพ
และระดับภาคใต้
ร เกียรติกำจรเกริกไกร
ตัวบ่งชี้ที่สอง
ในโลกา
เด็ก มีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจสมวัย
华夏文明
ผู้เรียนมีคุณธรรม
源远薪传
จริยธรรม
在此起，
และค่านิยมที่พึงประสงค์
蒙元教化
โรงเรียนได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีน้ำใจ
流长须臾于斯开。
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความร่าเริงแจ่มใส กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นลูกที่ดีของผู้ปกครอง เป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียน เป็นคนดีของสังคม สามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น
วมินวิทยาแหล่งศึกษา
ในสังคม ได้อย่างมีความสุข
หัวเมืองพาให้กำเนิดเกิดศักดิ์ศรี
ผ่านการจัดกิจกรรม ในวันสำคัญต่างๆ เช่น
ร่วมแรงใจมิให้ใครมาย่ำ
กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันไหว้ครู
ต่างยิ้มย่องผ่องอำไพ
กิจกรรมวันตรุษจีน และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆตามวัฒนธรรมไทยจีน
วมินวิทยาสง่าศรี
ตัวบ่งชี้ที่สาม
จะกรรมเสริมความดีสุขสดใส
เด็ก มีพัฒนาการด้านสังคมสมวัย
เรื่องลือชาปัญญาเลิศเกิดวินัย
ผู้เรียน มีความใฝ่รู้และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
ร่วมใส่ใจให้วิชาแก่เยาวชน
นักเรียนมีพฤติกรรมที่สามารถแสดงออกตามพัฒนาการด้านสังคมได้อย่างเหมาะสมกับวัย
สีขาวแดงแสงสดใสไกวสะบัด สายลมจัด พัดความชั่วทั่วทุกหน
ศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากการอ่าน
ใช้วิชาพัฒนาปัญญาชน
ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ
ให้เลิศล้นคุณธรรมล้ำบว
ทั้งภายในและภายนอกสถานที่
ร
ผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ของครู
วิทยา แหล่งศึกษา
กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานที่
ร่วมใจมาสร้างสัมพันธ์เป็นอนุส รณ์
กิจกรรมชุมนุมรักการอ่าน
ภาษาเราเก่งกล้าสถาพร
กิจกรรมเดย์แคมป์
เกียรติกำจรเติบไกลในโลกา
ตัวบ่งชี้ที่สี่ เด็ก มีพัฒนาการด้านสติปัญญาสมวัย ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น นักเรียนมีความสนใจใฝ่รู้
วมินวิทยาแหล่งศึกษา
ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้
หัวเมืองพาให้กำเนิดเกิดศักดิ์ศรี
อย่างเหมาะสมกับวัย มีความสามารถคิดเป็น
ร่วมแรงใจ
ทำเป็น
มิให้ใคร
สามารถปรับตัวเข้ากับสังคม
มาย่ำยี
ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนของครู
ทุกชีวีต่างยิ้มย่องผ่องอำไพ
และกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สามารถทำให้ผู้เรียน
วมินวิทยาสง่าศร
มีการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์
ี
ตัดสินใจแก้ปัญหา
กิจกรรมเสริมความดีสู่สดใส
ได้อย่างมีสติสมเหตุสมผล
เรื่องลือชาปัญญาเลิศเกิดวินัย
ผู้เรียน มีความมั่นใจในตนเอง กล้าคิด กล้าทำ
ร่วมใส่ใจให้วิชาแก่เยาวชน
กล้าเป็นผู้นำ และกล้าเป็นผู้ตามที่ดี มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
สีขาวแดงแสงสดใสไฟสะบัด
ด้วยกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ผ่านโครงงานวิทยาศาสตร์โครงงานอาชีพและการจัดการเรียนรู้แบบองค์รวม
สายลมจัด พัดความชั่วทั่วทุกคน ใช้วิชาพัฒนาปัญญาชน
ตัวบ่งชี้ที่ห้า
ให้เลิศล้นคุณธรรมล้ำบว
เด็ก มีความพร้อมศึกษาต่อในขั้นต่อไป
ร
ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
วมินวิทยาแหล่งศึกษา
นักเรียนมีทักษะความรู้พื้นฐาน
ร่วมใจมาสร้างสัมพันธ์
ที่สำคัญสำหรับการสร้างองค์ความรู้
สอน ทุกภาษาเราเก่งกล้าสถาพ
ตามพัฒนาการในทุกๆด้าน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดี
ร เกียรติกำจรเติบไกล
มีพัฒนาการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระในระดับดี
ในโลกา
ผ่านโครงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน
华夏文明源远薪传
โครงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน
在此起，蒙元教化流长熏育
ตัวบ่งชี้ที่หก
于斯开。
ประสิทธิผลของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ประสิทธิผลของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการดำเนินการจัดการศึกษา
วิทยาแหล่งศึกษา
จัดเตรียมสภาพแวดล้อม
หัวเมืองพาให้กำเนิดเกิดศักดิ์ศรี
วัสดุอุปกรณ์ สื่อการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน
ร่วมแรงใจ มิให้ใครมาย่ำ
โดยมุ่งเน้นถึงความสามารถของผู้เรียนเป็นรายบุคคล
ต่างยิ้มย่องผ่องอำไพ
และจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง
วิทยาสง่าศร
ได้ตามธรรมีชาติและเต็มศักยภาพ
กิจกรรมเสริมความดีสู่สดใส
มุ่งเน้นและส่งเสริมให้ครูมีการใช้สื่อและเทคโนโลยี
เรื่องลือชาปัญญาเลิศเกิดวินัย
ในการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหาร
ร่วมใส่ใจให้วิชาแก่เยาวชน
มีการนิเทศกำกับ ติดตาม การดำเนินงานของครูอย่างสม่ำเสมอ
สีขาวแดงแสงสดใส
ส่งผลให้ครู
ไกวสะบัด
มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ
สายลมจัดพัดความชั่วทั่วทุกคน
จนผู้บริหารและครูได้รับรางวัลต่างๆมากมาย
ใช้วิชาพัฒนาปัญญาชน
เช่น รางวัลครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่น
ให้เลิศล้นคุณธรรมล้ำบว
รางวัลครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ดีเด่น
ร
รางวัลหนึ่งแสนครูดี
ยาแหล่งศึกษา
รางวัลครูผู้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น
ร่วมใจมา สร้างสัมพันธ์เป็นอนุสรณ์
ตัวบ่งชี้ที่เจ็ด ประสิทธิภาพของการบริหารจัดการ
ภาษาเราเก่งกล้าสถาพ
และการพัฒนาสถานศึกษา
ร เกียรติกำจรเปิดไกล
ผู้บริหาร มีการบริหารจัดการสถานศึกษาตามบทบาทหน้าที่บริหารงานอย่างมีส่วนร่วม
ในโลกา
ได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการตลอดจนหลักสูตรสถานศึกษาที่ชัดเจน
วมินทร์วิทยาแหล่งศึกษา หัวเมืองพาให้กำเนิดเกิดศักดิ์ศรี
และดำเนินงาน ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา
ร่วมแรงใจ มิให้ใครมาย่ำ
บริหารจัดการในทุกๆโครงการและกิจกรรม
ทุกชีวีต่างยิ่งย่องผ่องอำไพ
ด้วยระบบบริหารคุณภาพ พีดี ซี เอ โดยแบ่งงานเป็นสี่ด้าน
วมินทร์วิทยาสง่าศรี
ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ
กิจกรรมเสริมความดีสุขสดใส
การบริหารงานบุคคล
เรื่องลือชาปัญญาเลิศเกิดวินัย
การบริหารงาน ทั่วไป ตัวบ่งชี้ที่แปด
ร่วมใส่ใจให้วิชาแก่เยาวชน
พัฒนาการของการประกันคุณภาพภายใน
สีขาวแดงแสงสดใส
โดยสถานศึกษา และต้นสังกัด
ไฟสะบัด
โรงเรียน
สายลมจัด
ได้จัดให้มีคณะกรรมการรับผิดชอบงานประกันคุณภาพการศึกษา
พัดความชั่วทั่วทุกหน ใช้วิชาพัฒนาปัญญาชน
มีการร่วมกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษาที่ผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์
ให้เลิศล้นคุณธรรมล้ำบว
มาตรฐานและตัวบ่งชี้
ร
ว่าด้วยการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา
วมินทร์วิทยาแหล่งศึกษา
ตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศใช้
ร่วมใจมาสร้างสัมพันธ์
มีการจัดประชุม วางแผนการดำเนินงาน
สอน
มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา
ทุกภาษาเราเก่งกล้าสถาพ
ที่มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา
ร เกียรติกำจรเกริกไกลในโลกา
และพัฒนาจัดระบบบริหารสารสนเทศ มีการจัดระบบให้มีการติดตามตรวจสอบ
华夏文明
การประเมินคุณภาพตามมาตรฐานของการศึกษา
源远薪传在此起，
มีการจัดทำรายงานประจำปี
蒙元教化
ที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในแล้วนำเสนอเผยแพร่
流长熏育于斯开。
รายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด และพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง กลุ่มตัวบ่งชี้อัตลักษณ์ ตัวบ่งชี้ที่ เก้า ผลการพัฒนาให้บรรลุ
วมินทร์วิทยาแหล่งศึกษา
ตามปรัชญา ปณิธาน วิสัยทัศน์
หัวเมืองพาให้กำเนิดเกิดศักดิ์ศรี
พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา
ร่วมแรงใจ มิให้ใครมาย่ำยี
โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรม
ทุกชีวีต่างยิ่งย่องผ่องอำไพ
ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความร่าเริงแจ่มใส
วมินทร์วิทยาสง่าศรี
กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สามารถสื่อสารสามภาษา
กิจกรรมเสริมความดีสุขสดใส
ให้สอดคล้องกับปรัชญาวิสัยทัศน์ พันธกิจและวัตถุประสงค์ผ่านกิจกรรมต่างๆ
เรื่องลือชาปัญญาเลิศเกิดวินัย
เช่น
ร่วมใส่ใจ
กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ให้วิชาแก่เยาวชน
กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ
สีขาวแดงแสงสดใสไกวสะบัด
กิจกรรมวันตรุษจีน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมวันสำคัญทางวัฒนธรรมไทยและจีน
สายลมจัด พัดความชั่วทั่วทุกหน
ตัวบ่งชี้ที่สิบ
ใช้วิชาพัฒนาปัญญาชน
ผลการพัฒนา ตามจุดเน้นและจุดเด่น
ให้เลิศล้นคุณธรรมล้ำบว
ที่ส่งผลสะท้อนเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษา
ร วมินทร์ว ทยาแหล่งศึกษา
โรงเรียนเน้นผู้เรียนให้มีความร่าเริงแจ่มใส
ร่วมใจมาสร้างสัมพันธ์
สื่อสารสามภาษากล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์
สอน ภาษาเราเก่งกล้าสถาพ
เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทยจีนผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ
ร เกียรติกำจรเกริกไกล
ทั้งการเรียนรู้ในห้องเรียน
ในโลก
และกิจกรรมภายนอกห้องเรียน เช่น กิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมวันตรุษจีน กิจกรรมภาษาวันละคำ กิจกรรมทัศนศึกษา
วมินทร์วิทยาแหล่งศึกษา
กลุ่มตัวบ่งชี้ มาตรการส่งเสริม
หัวเมืองพาให้กำเนิดเกิดศักดิ์ศรี
ตัวบ่งชี้ที่สิบเอ็ด ผลการดำเนินงาน โครงการพิเศษเพื่อส่งเสริมบทบาทของสถานศึกษา
ร่วมแรงใจมิให้ใคร มาย่ำยี ทุกชีวีต่างยิ้มย่องผ่องอำไพ
โรงเรียน มีการดำเนินงานโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมบทบาทของสถานศึกษาไว้หลากหลายโครงการ
วมินทร์วิทยาสง่าศรี
เพื่อปรับปรุงพัฒนา
จะกรรมเสริมความดีสู่สดใส
และแก้ปัญหาของสถานศึกษา
เรื่องลือชาปัญญาเลิศเกิดวินัย
โดยบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม ของสถานศึกษา
ร่วมใส่ใจให้วิชาแก่เยาวชน
ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานของท้องถิ่น
สีขาวแดงแสงสดใส
เช่น
ไกวสะบัด
โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้สถานศึกษา
สายลมจัด พัดความชั่วทั่วทุกหน
โครงการห้องเรียน ที่ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาจีน
ใช้วิชาพัฒนาปัญญาชน
โครงการรณรงค์เพื่อป้องกันยาเสพติด
ให้เลิศล้นคุณธรรมล้ำบว
กิจกรรมค่ายภาษาและวัฒนธรรมไทยจีนโครงการกิจกรรมดังกล่าว
ร วมินวิทยาแหล่งศึกษา
ส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นศูนย์สอบวัดระดับทางภาษาจีน
ร่วมใจมาสร้างสัมพันธ์เป็นอักษ
วาย ซีทีและเอส เอสเค ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ร ทุกภาษาเราเก่งกล้าสถาพ
ตัวบ่งชี้ที่สิบสอง ผลการส่งเสริม
ร เกียรติกำจรเกิดไกลในโลกา
พัฒนาสถานศึกษา เพื่อยกระดับมาตรฐาน รักษามาตรฐาน และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศที่สอดคล้อง
华夏文明源远薪传
กับแนวทางการปฏิรูปการศึกษา
在此起。蒙元教化
โรงเรียน มีการดำเนินการ
流长熏育
บริหารจัดการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน
于斯开。
ผ่านกิจกรรม โครงการต่างๆ และมีการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง
วมินทร์วิทยาแหล่งศึกษา
มีการนิเทศ ติดตามและประเมินผล
หัวเมืองพาให้กำเนิดเกิดศักดิ์ศร
การจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง
ี ร่วมแรงใจ
มีการส่งเสริมให้ครูเข้าอบรมพัฒนาสื่อ
มิให้ใคร มาย่ำยี
นวัตกรรมและเทคโนโลยี
ทุกชีวีต่างยิ้มย่องผ่องอำไพ
มีห้องเรียนอาคารสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้
วมินทร์วิทยาสง่าศร
จัดสภาพแวดล้อม ให้พร้อมต่อการเรียนรู้
ี
ทั้งภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน
จะกรรมเสริมความดีสู่สดใส
มีการบันทึกข้อตกลง
เรื่องลือชาปัญญาเลิศเกิดวินัย
ระหว่างโรงเรียน ในการพัฒนาครูและผู้เรียนกับโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา
ร่วมใส่ใจให้วิชาแก่เยาวชน
และมีการบันทึกข้อตกลงระหว่างโรงเรียนกับสถาบันขงจื้อ
สีขาวแดงแสงสดใสไกวสะบัด
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
สายลมจัด
ในการเป็นศูนย์การสอบวัดระดับทางภาษาจีน
พัดความชั่วทั่วทุกหน
ส่งผลให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษา
ใช้วิชาพัฒนาปัญญาชน
รางวัลพระราชทานในระดับการศึกษาประถมวัย
ให้เลิศล้นคุณธรรมล้ำบว
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ร
ซึ่งเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ
วิทยาแหล่งศึกษา
ของเรา
ร่วมใจมาสร้างสัมพันธ์เป็นอัก
ชาววมินทร์วิทยาฮัวเหมิงทุกคน
สอน
การศึกษา
ทุกภาษาเราเก่งกล้าสถาพ
สร้างคน ให้มีความซื่อสัตย์ มีคุณธรรม
ร เกียรติกำจรเกริกไกลในโลกา วมินทร์วิทยาแหล่งศึกษา ร่วมใจมาสร้างสัมพันธ์เป็นอนุสรณ์ ทุกภาษาเราเก่งกล้าสถาพร เกียรติกำจรเกริกไกลในโลกา